สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Hall of Fame บรรพชนแห่งความเชื่อพ่อหมู่ของเรา โดยที่ถูกบันทึกชื่ออยู่ในหอเกียรติยศนี่นะครับ วันนี้เราอยู่ในข้อที่สิบเจ็ด ผมจะอ่านตั้งแต่ข้อสิบเจ็ดนะครับจนถึงข้อยี่สิบสอง ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า โดยความเชื่อเมื่ออับราฮัมถูกลองใจ จึงได้ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาและท่านได้รับ พระสัญญา ก็พร้อมแล้วที่จะถวายบุตรชายคนเดียวของท่าน คือบุตรคนที่มีพระดำรัสว่า เขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางสายอิสอัค ท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงสามารถทำให้คนตายเป็นขึ้นมาได้ ฉะนั้นโดยอุปมาแล้วท่านได้รับบุตรคืนมา โดยความเชื่ออิสอัคจึงอวยพรยาโคบและเอสาว สำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า โดยความเชื่อเมื่อยาโคบใกล้จะตายจึงอวยพรบุตรแต่ละคนของโยเซฟ และได้นมัสการพระเจ้าขณะยันกายบนหัวไม้เท้าของท่าน โดยความเชื่อเมื่อโยเซฟกำลังจะตาย จึงกล่าวถึงการอพยพของอิสราเอลและสั่งเสียเรื่องกระดูกของท่าน พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสืบเนื่องต่อจากบริบทของพระคัมภีร์ตอนที่แล้วเมื่อวานนี้ คนเหล่านั้นตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่ พี่น้องครับดูสังเกตดูนะครับอับราฮัมนั้นมีความเชื่อ ฉะนั้นเขามองความตายเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะยิ่งความตายของ ลูกคนเดียวของเขาที่อยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าก็คืออิสอัค พระคัมภีร์บอกว่า โดยความเชื่ออับราฮัมถูกลองใจ พี่น้องครับทำไมพระเจ้าต้องลองใจครับ พระเจ้ากำลังพิสูจน์อะไรหรือ แน่นอนครับ พระเจ้ากำลังยืนยันให้กับพวกเราทุกคนที่ได้เรียนรู้จากชีวิตของอับราฮัม ได้รู้จักท่าน เรารู้ว่ามีคนที่ทำอย่างนี้ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า หลายครั้งทีเดียวเราเองก็ถูกลองใจนะครับแต่เบากว่านี้เยอะครับ ยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับท่านอับราฮัมพ่อหมู่แห่งความเชื่อของเรานะครับ เพราะว่าพ่อหมู่แห่งความเชื่อท่านทำเป็นโมเดลที่มีมาตรฐานสูงสุดแล้วก็คือว่าลูกคนเดียวที่พระเจ้าให้กับนางซาร่าซึ่งเป็นผู้ที่จะต้องสืบทอด เจตนารมณ์สืบทอดพงศ์พันธุ์ สืบทอดเผ่าพันธุ์และรับมรดกต่างๆทุกอย่างทุกประการจากพ่ออับราฮัมนี้ ลูกคนนี้พระเจ้าเอาคืน พระเจ้าเอาคืนยังไงครับพระเจ้าสั่งให้เขาถวายบูชาถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาไม่ใช่ถวายแต่ในนามนะครับแต่ถวายด้วยชีวิตจริงๆก็คือต้องถูกฆ่า ต้องถูกเหมือนกับบูชายัญนี่แหละครับ แต่พี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกว่าอับราฮัมพร้อมครับ ท่านเป็นผู้ที่ได้รับสัญญาพร้อมแล้วที่จะถวายบุตรชายคนเดียวของท่าน คือบุตรที่มีพระดำรัสว่า เขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางสายอิสอัค นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นคำสัญญาที่พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมนะครับว่า เขาเขาคือคนทั่วโลกจะเรียกเชื้อสายของอับราฮัม ผ่านมาทางอิสอัคครับ แล้วทำยังไงล่ะเมื่อพระเจ้าอิสอัคยังไม่ได้แต่งงานเลยไม่ได้มีลูกเลยทำไมพระเจ้าถึง ลองใจทำไมพระเจ้า ถึงต้องเอาชีวิตอิสอัคไป เพราะว่าพระเจ้าสั่งให้ฆ่าอิสอัคเป็นเครื่องบูชานี่ครับ ฉะนั้นพี่น้องครับตรงนี้ต้องอาศัยความเชื่ออย่างมากและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพระคัมภีร์บันทึกว่าท่านเชื่ออะไร ท่านเชื่ออะไร นะครับ ในข้อสิบเก้าพระคัมภีร์บันทึกว่าท่านเชื่อว่าพระเจ้าสามารถทำให้คนตายเป็นขึ้นไปได้โอ้พี่น้องครับ พระเจ้าทำอย่างอื่นไม่ง่ายกว่าหรือครับ อับราฮัมมีความเชื่อมากว่า ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านได้ฆ่าอิสอัคนะครับ พระเจ้าบันดาลให้เป็นขึ้นมาได้ครับ แม้ว่าอิสอัคตายนะครับ แต่พระเจ้าก็มีฤทธิ์อำนาจพอที่จะชุบชีวิตอิสอัคขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นเอง นี่คือความเชื่อที่อะไรครับ สุดยอดที่สุดแล้ว เพราะว่า ในชีวิตของอับราฮัมนั้นก็ยังไม่เคยเจอว่าจะมีใครที่จะฟื้นขึ้นจากความตายหรือถูกชุบชีวิตขึ้นจากความตายได้แต่ แต่พี่น้องครับอับราฮัมนั้นมีความเชื่อพิเศษ ซึ่งเป็นความเชื่อศรัทธาว่าพระเจ้าสามารถทำให้คนตายเป็นขึ้นมาได้ และโดยอุปมาแล้ว ท่านได้รับบุตรกลับคืนมาอย่างแน่นอน เนี่ยครับคือจุดที่พระเจ้าอวยพรท่านเพราะว่าท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านยังมองไม่เห็น และท่านเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้เลย และนั่นแหละครับคือแกนกลางเป็นสาระหลักแห่งความเชื่อของพวกเราว่า เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงควบคุมครอบครองอยู่ครับ ในชีวิตของเราทั้งหลายเช่นเดียวกันครับเวลาที่เราเจออะไรที่ท้าทาย เวลาที่เราเจออะไรที่คุกคามชีวิตของเรา ทำให้เราเผชิญหน้ากับมันไม่ได้พี่น้องครับ ขอให้ตั้งมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวครับ ขอให้เราที่จะมีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าเชื่อศรัทธาในพระสัญญาของพระเจ้าครับเชื่อศรัทธาในความสัตย์จริงของพระองค์ในความสัตย์ซื่อของพระองค์ และเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง แม้ว่าจะทำให้ คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาจากความตายได้ พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะอะไรครับเพราะโดยความเชื่อนั่นเอง พี่น้องครับ อิสอัค จึงได้เกิดขึ้นและเติบโตขึ้น และ อับราฮัม ก็นำพาทั้งครอบครัวผ่านการทดลองนี้ ด้วยชัยชนะครับ และเราจะเห็นนะครับว่า อับราฮัมนั้นสามารถถ่ายทอดความเชื่อ ส่งต่อความศรัทธาของท่านไปถึงอิสอัคซึ่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนี่แหละครับ และในข้อที่ยี่สิบได้บอกว่าโดยความเชื่ออิสอัคจึงอวยพรยาโคบและเอสาว สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภายหน้าพี่น้องเห็นไหมครับ แต่ละรุ่นแต่ละคนนั้นก็ตายไปโดยที่ว่าพระสัญญานั้นยังไม่เป็นความจริงสักอย่าง เนี่ยครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนของพระเจ้า เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหลายทุกคนหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับ เราตายไปแล้วมันก็ยังไม่เกิดนะครับ ยกอย่างเช่น พระเจ้าสัญญาว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาพระเยซูเองพระองค์ก็ตรัสถึงพระองค์เองอย่างนั้นเช่นเดียวกัน แต่คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าตั้ง สองพัน ปีมาแล้วนะครับรอคอยพระเยซูมาเสมอ ทุกวันนี้พี่น้องจะเห็นนะครับว่ามีสัญญาณของหกหกหกสัญญาณของอะไรก็ตามที่จะนำไปถึงวันสุดท้ายหรือ the last days นะครับก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทุกที พี่น้องจะสังเกตเห็นแต่ว่า ในบางคน หมู่พวกเรานี่นะครับอาจจะตายไปก่อนหรือผมเองอาจจะตายไปก่อนหรือท่านเองอาจจะตายไปก่อนพระเยซูยังไม่เสด็จมาเสียที พระเจ้ามีจริงหรือ พระเจ้ารักษาสัญญาจริงหรือ ถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้ารักษาสัญญา นี่รอมาตั้ง สองพัน ปีแล้วยังไม่มาสักที นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องอาศัยความเชื่อศรัทธานะครับ และข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับบอกว่ายาโคบนั้น ใกล้จะตายก่อนที่ท่านจะตายท่านอวยพรลูกของโยเซฟ และนมัสการพระเจ้าขณะยันกายบนหัวไม้เท้าของท่าน ทำไมพระคัมภีร์ตอนนี้ถึงพูดถึงเหตุการณ์สำคัญสองอย่าง นะครับว่ายาโคบ อวยพรลูกของโยเซฟ ทำไมไม่อวยพร ลูกของบุตรหัวปีของเขา แต่ไปอวยพรโยเซฟ นะครับและลูกของเขาซึ่งโยเซฟนั้นเป็นลูกคนที่สิบเอ็ดของยาโคบนะครับ และลูกของโยเซฟเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นผู้สืบทอด อำนาจสืบทอดความเชื่อศรัทธาสืบทอดเจตจำนงและเจตนารมณ์ของบรรพชนแห่งความเชื่อคือพ่อหมู่ของเขา แต่ละรุ่นแต่ละสมัย แต่ละยุค ถ่ายทอดลงมา อย่างเป็นขั้นตอน อย่างมีระบบระเบียบ และอย่างเป็นจริง พี่น้องครับพระคัมภีร์ได้กล่าวข้อยี่สิบสองว่าโยเซฟนั้นก่อนจะตายก็ยังกล่าวถึงการอพยพของคนอิสราเอล และโยเซฟสั่งเสียเรื่องกระดูกของท่าน เพราะอะไรครับเพราะว่าโยเซฟนั้นไม่อยากฝังกระดูกของตัวเอง นอกแผ่นดินแห่งพันธสัญญาครับ พี่น้องโปรดอย่าลืมนะครับว่าโยเซฟนั้นออกมาจากคานาอันนะครับไปอยู่อียิปต์ไปรุ่งเรืองที่อียิปต์นะครับ แล้วโยเซฟก็ตายที่อียิปต์ครับแต่โยเซฟปรารถนาที่จะฝังกระดูกของท่าน นะครับฝังกระดูกของท่าน ในแผ่นดินของพระเจ้า นั่นหมายความว่าโยเซฟนั้นก็มีความเชื่อ ที่ได้รับจากบรรพบุรุษจากพ่อหมู่ของพวกเขานั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับเรากลับมาดูชีวิตของเรานะฮะ หลายครั้งเนี่ยเรารักษาความเชื่อในรุ่นของเราได้แต่เราไม่อาจส่งต่อความเชื่อของเราไปถึงรุ่นถัดไปนี่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเองนั้นจะต้องมาพิจารณาชีวิตของเราว่า เราเองนั้นอยู่ในความเชื่อแท้หรือเปล่า และเราเองนั้นมีการประพฤติด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าและสำแดงออกถึงการเป็นพยานที่ดี และสามารถที่จะส่งต่อความเชื่อถ่ายทอดความศรัทธาต่อไปได้ พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังเรานะครับ ในการที่เราเองนั้นรับผิดชอบ ต่อลูกหลานของเรา พี่น้องที่ยังไม่มีลูกหรือยังไม่มีสามีไม่มีภรรยาไม่มีคู่สมรส แน่นอนครับอนาคตท่านอาจจะต้องเลี้ยงหลาน หรือ จะต้องประกาศกับคนที่ไม่เชื่ออีกมากมายพระเจ้าใช้ท่านเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าไม่มีห่วง ไม่มีใยที่จะต้องมา ทำให้เราจะต้องห่วงใย ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ชีวิตของบรรพชนแห่งความเชื่อ พ่อหมู่แห่งความศรัทธาของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายที่เห็นอยู่ในพระธรรมฮีบรู ทำให้พวกข้าพระองค์หลายนั้นได้รับการเพิ่มเติมทั้งความรู้เพิ่มพูนทั้งความเชื่อเพื่อให้ชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นดำเนินต่อไป เพื่อที่จะรับเอาแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดก เพื่อที่ชีวิตนิรันดร์จะเกิดขึ้น กับข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อที่ข้าพระองค์จะพบกับพระองค์พบกับบุคคลอันเป็นที่รัก ขอขอบพระคุณพระองค์ ขออธิษฐานมอบถวายชีวิตให้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ